สมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ถามมานะครับ เอ ทำไมตอนล็อกหน้าจออยู่มีคนส่งไลน์มา มันเงียบกริบเลย แต่พอปลดล็อกแล้วเข้าแอปไลน์เท่านั้นล่ะ ติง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  เขาใช้บน Android นะครับ แต่ก็น่าจะประยุกต์ใช้บน iOS กันด้วยก็ได้นะ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ก็บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ก็ให้บริการจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ กดสายด่วนหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กด เก้า และกด หนึ่ง สามารถติดต่อสอบถามปัญหาเกี่ยวกับ ไอ ที สำหรับคนตาบอดกันได้นะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งโทรเข้ามาบอกอาการดังที่บอกไปข้างต้นคือ เอ๊ะ ทำไมวางเครื่องไว้อยู่เฉยๆแล้ว คนส่งไลน์กลุ่มนั้นเพื่อนคนนี้มาแต่ไม่เห็นมีอะไรให้เรารู้เลย แต่พอปลดล็อกเครื่องจะไปใช้งานเข้าจะไปอ่านไลน์ ตึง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 เข้ามาเพียบเลยครับ อ่า เพราะอะไร อืม ก็น่าสนใจ ลองไปตามกันดูครับว่าคุณอาจจะไปทำแบบนี้ไว้หรือเปล่าครับ อ่ะ เข้าไปที่แอป
Line มีการแจ้งเตือนสองรายการ
ไลน์นะครับ บน Android เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน ใน ในหน้าแรกเนี่ยผมขออนุญาตเป็น อ่ะ
เมนู TalkBack อ่าน คัดลอก การค้นหาในซ่อนหน้าจอ
ซ่อนหน้าจอนิดนึงก่อนนะครับ
Pixel Launcher
ขออนุญาตซ่อนหน้าจอนิดนึงแล้วเข้าแอป
การตั้งค่า Line มีการแจ้งเตือนสอง
ไลน์ อ่าเข้าแอป ไลน์ นะครับ
Line
เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเรามาหน้า จออย่างนี้
Line Today
แล้วเขาจะมืดเหมือนกับบน
chat
iPhone ไหมนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าอันไหนหลุดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราก็ไปที่แท็บ แท็บแรกสุดเลย ด้านซ้ายมือล่างสุด
แท็บหน้าหลักเลือกแล้ว
แท็บหน้าหลักนะครับ เนี่ย ถ้า
แท็บ chat ไอเทม
ถ้าถ้าเขาเลือกอยู่ที่แท็บแชทอยู่
หน้าสองจากห้า แท็บหน้าหลัก
ให้มาที่แท็บหน้าหลักแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งนะครับ
หน้าหนึ่งจากห้า
อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน TalkBack ให้ตามเข้ามาแบบนี้นะครับ อา พอเข้ามานี้แล้วด้านขวามือด้านบนสุดใต้แบตเตอรี่
ปุ่มตั้งค่า
จะมีปุ่มตั้งค่าอยู่นะครับ ถ้าเราปัดซ้าย
ปุ่มเพิ่มเพื่อน
จะมีเพิ่มเพื่อน ปัดขวามา
ปุ่มตั้งค่า
เจอตั้งค่าแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปนะครับ
ตั้งค่า
โอเค เข้ามาในนี้แล้วผมขออนุญาตกลับมา
เมนู TalkBack
แสดงหน้าจอเหมือนเดิมเนาะ
แสดงหน้าจอ
อ่า แสดงหน้าจอ
ตั้งค่า
อ่ะ หน้าจอสว่างกลับมาแล้วนะครับ พอเข้ามาในนี้แล้วนะครับ ก็ปัดขวามาเรื่อยๆ หาเมนูการแจ้งเตือนนะครับ
สำรองข้อมูลแวมเปอร์ซานโอนย้ายบัญชี
อ่าผมขออนุญาตไปเร็วเนาะ
สำรองข้อ คิว อาร์ Code สำหรับโอนย้ายบัญชี
เออหรือช้าไปอีกหนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆครับ
รัน สติกเกอร์ ทีม ไลน์เมโลดี้ เหรียญ ทั่วไป การแจ้งเตือน
นี่แหละครับ ปัดขวามันมาจนเจอเมนู
ทั่วไป
ทั่วไปแล้วปัดขวาอีกที
การแจ้งเตือน
ถ้า ถ้าปัดเลยล่ะ
รูปแวมเปอร์ซานวิดีโอ
อ่า ให้เราปัดมาที่
การแจ้งเตือน
การแจ้งเตือนนะครับ เจอการแจ้งเตือนแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
การแจ้งเตือนตั้งค่า
อ่าและแนะนำให้หนึ่งนิ้วแตะตรงกลางหน้าจอก่อน
เลือกไว้การแจ้งเตือนอยู่ในรายการ
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปัดซ้ายนะ
การแจ้งเตือนกลับ
เขาก็จะบอกว่า
การแจ้งเตือน
การแจ้งเตือนเป็นหัวข้ออยู่ปัดขวามา
เลือกไว้การแจ้งเตือนอยู่ในรายการ
เนี่ยแล้วก็บอกด้วยว่าเราเปิดการแจ้งเตือนคือเลือกไว้แล้วตรงนี้ต้องเลือกนะครับเออเราก็เปิดแล้วนี่นาแต่อย่าพึ่งครับปัดขวาต่อ
ตั้งค่าการแจ้งเตือนเปิดการบังคับปิดแอปอาจทำให้คุณได้รับการแจ้งเตือนช้าหรือไม่ได้รับการแจ้งเตือน
เนี่ยการแจ้งเตือนก็เปิดอยู่ด้วย ผมต้องบอกก่อนว่าในแต่ละอุปกรณ์ไม่ว่าคุณจะใช้ยี่ห้อไหนเนี่ยเมนูใน ไลน์ อาจจะใกล้เคียงและแตกต่างกันนะครับดังนั้นเอาเป็นว่าเบื้องต้น เมนูถ้าไม่เหมือนก็โทรปรึกษาในบริการหมอคอมเพื่อหาวิธีว่าเอ๊ะยี่ห้อนี้ใช้คำพูดแบบนี้ต้องตั้งตรงไหนอ่ะโอเคแต่ตอนนี้เราปัดขวาต่อเอ๊ะตรงนี้เปิดไว้อยู่แล้วเนี่ย
เลือกตั้งค่าการแจ้งเตือนเปิดการบังคับปิดแอปอาจทำให้คุณได้รับการแจ้งเตือนช้าหรือไม่ได้รับการแจ้งเตือน
เนี่ยก็การแจ้งเตือนก็เปิดไว้แล้วเออทำไมยังไม่มีเสียงนะปัดขวาต่อ
ลบเสียงการแจ้งเตือนไลน์จากอุปกรณ์คุณสามารถลบเสียงการแจ้งเตือนไลน์จากอุปกรณ์ได้หากไม่ต้องการใช้อีกต่อไป
เออ เสียงการแจ้งเตือนก็ยังเป็นไล่ไล่ของผมเหมือนเดิมอืมปัดขวาต่อ
ปิดแจ้งเตือนชั่วคราวปิด
ปิดแจ้งเตือนชั่วคราวปิดก็เราไม่ได้เปิดไว้นี่ปิดแจ้งเตือนชั่วคราวผมไม่ได้เปิดไว้เมนูนี้ต้องปิดนะครับอย่าอย่าไปเปิดนะปิดแจ้งเตือนชั่วคราวต้องปิดนะครับใครใครที่เปิดปิดแจ้งเตือนชั่วคราวแล้วเปิดเนี่ยต้องปิดนะครับอ่าอันนี้คือหนึ่งจุดละ ถ้าใครที่ที่เมนูนี้
ลบปิดแจ้งเตือนชั่วคราวปิด
ปิดแจ้งเตือนชั่วคราวเนี่ยถ้าคุณเปิดไว้นะไม่ได้นะครับมันก็จะไม่ดัง ค่ามาตรฐานคือปิดอ่ะแต่โจทย์เมื่อเช้านี้ในบริการหมอคอมที่สายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่ยังไม่ใช่ตัวนี้ครับปัดขวามา
ข้อความ
ข้อความใกล้และตัวต่อไปจากข้อความนี่แหละครับ
การแจ้งเตือนไม่มีเสียง
นี่ สมาชิกเมื่อเช้า แบบนี้เลย การแจ้งเตือนไม่มีเสียงครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปที่ตรงนี้การแจ้งเตือนไม่มีเสียงนะครับอ่ะปึ๊บ
การแจ้งเตือน
อ่ะแล้วแตะตรงกลางหน้าจอบนๆหน่อย
การแจ้งเตือน
อ่าเนี่ยครับการแจ้งเตือน
นำทางขึ้นปุ่ม
นำทางขึ้นปัดปัดปัดขวามา
การแจ้งเตือนไลน์รับการแจ้งเตือนเมื่อได้รับข้อความ
การแจ้งเตือน
chat ใหม่อยู่ในรายการ
อ่าการแจ้งเตือนรับการแจ้งเตือนเมื่อได้รับ chat ใหม่อ่าปัดขวามา
แสดงการแจ้งเตือนเปิดสวิตช์
แสดงการแจ้งเตือนโอ้ก็เปิดแล้วนี่นา แสดงการแจ้งก็ไม่ได้ปิดนะปัดขวามา
ปุ่มค่าเริ่มต้น
เนี่ยมีให้เลือกค่าเริ่มต้น
เลือกแล้วปุ่มปิดเสียงไม่มีเสียงหรือการสั่น
อ้าว คือต้องบอกว่าแต่ละเครื่องนะครับแต่ละรุ่นเนี่ย เมนูตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันแต่ คือต้องหาให้ได้ว่าคุณไปเลือกเป็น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 ปิดเสียงหรือไม่มีเสียงไว้ตรงไหนนะ อย่างตัวเนี้ยผมสาธิตเป็นเครื่องผมนะครับอ่าให้ผมปัดผมก็ปัดซ้ายมาที่คำว่า
ปุ่มค่าเริ่มต้น
ค่าเริ่มต้นแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ค่าเริ่มต้นอาจส่งเสียงหรือสั่นโดยขึ้นอยู่กับการตั้งค่าโทรศัพท์เลือกแล้ว
เนี่ย คืออันนี้เป็นเฉพาะในไลน์นะแต่ในโทรศัพท์ก็อยู่ที่การตั้งค่าว่าให้มีเสียงหรือมีสั่นมากน้อยแค่ไหนอีก คราวนี้สังเกตง่ายๆครับเรากดปุ่มย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับ
ภาพรวมปุ่มหน้ากลับปุ่ม
อ่ากลับแล้วย้อนกลับกดย้อน
การแจ้งเตือนการแจ้งเตือนส่งเสียง
จากที่เดิมจากเดิมการเขาก็จะกลับมาที่เมนูเดิมการแจ้งเตือนไม่มีเสียงเนี่ยครับอ่ะ
ข้อความการแจ้งเตือนส่งเสียง
การแจ้งเตือนก็จะเปลี่ยนจากคำว่าไม่มีเสียงเป็นส่งเสียงทันทีแต่อันนี้เป็นการสาธิตเบื้องต้นนะครับเครื่องของสมาชิกเมื่อเช้าเนี่ยเมนูมันก็อยู่ในนี้แหละแต่ชื่อเมนูจะเรียกไม่เหมือนกันแล้วก็ไปติ๊กก็คือคำพูดเขาอาจจะเปลี่ยนวิธีการใช้วิธีการของคำพูดอะแต่อันนี้ผมก็มาสาธิตว่าถ้าเป็นรุ่นของที่ผมใช้ต้องมากดแบบนี้ก็แต่ว่าไอเมนูข้างนอกเนี่ยจากการแจ้งเตือนไม่มีเสียงก็จะเป็น
ข้อการแจ้งเตือนส่งเสียง
ถ้าไม่มีเสียงมันก็จะเกิดปัญหาซึ่งนี่เป็นการตั้งค่ารวมของแอป ไลน์ แต่การตั้งค่าย่อยๆถ้าเกิดใครประสบปัญหาคือมันมีการตั้งค่าที่หลากหลายใน ไลน์ การตั้งค่าที่หลากหลายใน Android ทั้งโทรศัพท์ด้วยโดยตรงซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับสื่อการเรียนรู้อาจจะต้องรบกวนโทรสอบถามในบริการหมอคอมที่สายด่วนหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับเมนูหลักกดเก้าและกดหนึ่งนะครับกดหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งสี่ปุ๊บแล้วกดเก้าหลังจากนั้นก็กดหนึ่งแต่เป็นจันทร์ถึงศุกร์ สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับปรึกษาปัญหาต่างๆกับบริการหมอคอมกับผมสีโชคในหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันได้วันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่นำมาแบ่งปันว่ามีเรื่องราวที่ได้ตอบคำถามและช่วยเหลือสมาชิกไปกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับฝากถูกใจฝากบอกต่อฝากแชร์กับทุกๆช่องทางของทางหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ด้วยนะครับยังเป็นหวัดอยู่เลยเสียงยังเปลี่ยนอยู่ช่วงนี้เขาบอกไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับกับผมสีโชคสวัสดีครับผม